ที่รัก
หึ
เดี๋ยวจะพาแม่ไปต่างจังหวัดสักสองสามวันนะ
เอาแล้วเราก็ต้องได้อยู่คนเดียวนะสิ
ไม่เป็นไรหรอกสองสามวันเอง เดี๋ยวก็กลับมาภรรยาแต่ฮักบันนี้บ่ห่างดอก
ไม่ต้องมาปากหวานเลย
ไปก่อนนะ ดูแลตัวเองดีๆนะ
ที่รักก็ขับรถดีๆนะเป็นห่วง
บาย
ฮัลโหลเธอสามีฉันไม่อยู่สองสามวันเราไปออกล่ากันไหมเออมันจับไม่ได้หรอกมันไปต่างจังหวัดแค่เย็นนี้เจอกันนะแต่งตัวแซ่บๆเลยนะ โอ้ยสุดยอดไปเลยแกวันนี้
เป็นยังไงบ้างอะแก
โอ้ยแกผู้ชายคนนั้นสุดยอดมากเลย
แซ่บมากไหมแก
เผ็ดแซ่บมากแกแต่ว่าแอบเค็มนิดนึงนะ
อุ๊ยแกก็ว่าไป
ว่าเหมียวนอนยังนะ คิดถึงจะแย่อยู่แล้วเนี่ย อยู่ไหนนะ
เธอก็นะอู้
แล้วสามีเธอมันจะกลับวันไหนเนี่ย
อีกสองสามวันนู้นละมั้งมันพาแม่มันไปธุระต่างจังหวัด
แกไม่ได้รักมันแล้วแกจะแต่งงานกับมันทำไม
ก็มันรวยไงไม่เห็นหรอชีวิตฉันออกจะสุขสบาย เธอรู้ไหมตอนนี้น่ะรอแค่มันเซ็นยกสมบัติทั้งหมดให้ฉัน
ถึงตอนนั้นแกอย่าลืมฉันนะฉันเป็นเพื่อนแกนะ
ฉันไม่ลืมหรอกรอฉันฮุบสมบัติมันได้เราไปเที่ยวผู้ชายกัน
โอ้ยทำไมมะเหมียวทำแบบนี้ โอ้ย โอ้ยปวดหัว โอ้ย
คนเมาที่ไหนมานอนอยู่นี่ มานั่งแบบนี้แล้วลูกค้าคนไหนจะกล้าเข้าร้าน คุณ คุณ คุณคะ
โอ้ยปวดหัว โอ้ยปวดหัว นี่นี่ที่ไหนครับ
อันนี้หน้าร้านฉันค่ะ คุณช่วยไปนอนที่อื่นนะคะ
มิทีนอยู่ไหมลูก
คุณแม่สวัสดีค่ะ
มิทีนนอนแล้วเหรอลูก
ฮะมิทีนไปต่างจังหวัดกับคุณแม่ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้ไปแล้วลูกพอดีเพื่อนแม่ที่นัดกันไว้น่ะเขาติดธุระ เนี่ยมิทีนลืมของกับโทรศัพท์แม่ก็เลยเอามาให้
ตั้งแต่วันที่บอกว่าจะพาแม่ไปต่างจังหวัดมิทีนก็ยังไม่กลับมาเลยค่ะ
ฮะ แล้วไปไหนตายแล้วโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาไป มิทีนไปอยู่ไหนลูกทำไมไม่กลับบ้าน
นี่คุณถัดตามมาทำไมเนี่ย
ผมจำอะไรไม่ได้เลยครับ ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเลย
โรคจิตเหรอ ออกไปเลยนะ ก่อนที่ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ ช่วยด้วยค่ะ โรคจิตค่ะ ช่วยด้วยปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะไอ้โรคจิต
ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ยปวดหัว โอ้ย โอ้ย
คุณ
มาครับ ผมกดช่วยครับ
ไม่ไม่ต้องไปนั่งพักไปเดี๋ยวก็ปวดหัวอีก
ผมอยากช่วยคุณช่วยชีวิตผมไว้ ให้ผมตอบแทนคุณบ้างนะครับ
โอ๊ยปวดท้องจัง
คุณเป็นอะไรไหมครับ
สงสัยจะปวดท้องกระเพาะน่ะ
แล้วคุณยังไม่กินข้าวเหรอครับเดี๋ยวผมไปซื้อข้าวให้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณอย่าดื้อสิเห็นไหมไม่กินข้าวมันเป็นแบบนี้อ่ะผมไปซื้อข้าวให้นะรอสักแป๊บนะ ฮะนิวครับกินข้าวแล้วกินยานะมียาให้ด้วย
ขอบคุณนะ คุณพอได้แล้วนั่งพักก่อนทำตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับผมทำได้อยู่ครับพักเถอะผมเป็นห่วง นิวทำอะไรอยู่ครับ
เรากำลังให้เพื่อนช่วยตามหาญาติให้คุณน่ะ
ไม่ต้องหรอกครับ
ทำไมคุณไม่อยากกลับบ้านเหรอ
ผมไม่อยากไปจากคุณหรอก
สมชาย ประกาศลงโซเชียลให้หมดเลยนะ ถ้าใครหาลูกชายฉันเจอ ฉันจะให้รางวัลอย่างงาม
ขอบคุณมากนะที่เธอช่วยงานในร้านทุกอย่างเลยอะ
แค่นี้เองไม่อยากให้นิวเดียเลย
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเธอจำอะไรขึ้นมาได้อะเธอจะยังอยู่ที่นี่ไหม
ผมจะจำอะไรได้ไม่สำคัญที่สำคัญสิ่งหนึ่งผมไม่ลืมนิวแน่นอน
ฮัลโหลชมพู่ ถ้าวันนั้นมิทีนมันไม่ได้ไปต่างจังหวัด แสดงว่ามันกลับไม่ได้ยินที่เราคุยกันนะสิ แล้วที่มันหายไปแสดงว่าเป็นเพราะเรื่องที่เราพูดแน่เลย แล้วเราจะทำยังไง มันจะตายไม่ได้นะ มันยังไม่เซ็นยกสมบัติให้เราเลย
มะเหมียวลูก
เออคุณแม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มีข่าวดีแล้วลูก มีคนติดต่อมาว่าเจอมิทีนแล้ว ไปเราไปตามมิทีนกลับบ้านกันเถอะลูก เป็นอะไรลูก
โอ๊ยหนูรู้สึกวินหัวจะอ้วกค่ะแม่
นิว ตอนเย็นกินหมูกระทะกันไหม
กินหมูกระทะเดี๋ยวก็อ้วนเป็นหมูหรอก
ร้านนี่แหละที่เขาบอกว่าเจอมิทีน
แน่ใจเหรอคุณแม่
อืม
เป็นหมูแล้วเนี่ยแก้มเนี่ย
มิทีน
มิทีน
ลูก ลูกมาอยู่นี่ได้ยังไง รู้ไหมแม่เป็นห่วงแค่ไหน
มานี่เลย
พวกคุณเป็นใครครับ
นี่คือแม่เธอ ส่วนฉันก็คือเมียเธอไง
คุณซื้ออะไรเนี่ย
ก็มาเมียวไง นี่คุณจำเมียตัวเองไม่ได้หรือไง
ฮะมะเหมียวโอ้ยปวดหัวโอ้ยปวดหัว
มิทีนมิทีน
ปวดหัว โอ้ย ที่นี่ที่ไหน เฮ้ยนี่บ้านเรานี่เราจำทุกอย่างได้แล้ว
มิทีนฟื้นแล้วเหรอ
มะเหมียว
เธอจำเราได้แล้วเหรอ
จำได้แล้วเราก็จำได้ด้วยเธอไม่รักเรา
เราขอโทษ
ไม่ต้องหรอกเราจะกลับไปหานิว
มิทีนอย่าทิ้งเราไปนะเราขอโทษ
เราไม่รักเธอแล้วเราจะไปหานิว
เราท้อง
ฮะ
เราท้องได้สามเดือนแล้วเธอจะทิ้งเรากับลูกไปอย่างนั้นเหรอ
เนียว
มิทีน เธอกลับมาหาเราแล้วใช่ไหม
เราขอโทษนะ เราต้องกลับไปหาดูแลครอบครัว
ไหนเธอบอกว่าจะไม่ลืมเราไง
มะเหมียวท้อง ลูกเราต้องมีพ่อ เธอก็ยังอยู่ในใจผมเสมอนะ